ข่อยทางอยู่อะก้นน่ะมันบ่ตึกอะ
อุ้ยโซฟีน่ะไอ้พวกนี้นั่นก็จอดที่นี่
ติ๊กโอ้มันของไอของ
โอ้ย ว่าไปตั้งโดนขึ้นที่จากให้ลูก
เออ มันเป็นไอเขาเรียกอะไรมันเป็นสัตว์ที่แบบหวงหวงมากเลยของประเทศเลยนะเนี่ย
เอออันที่ว่ามันเป็นอนุรักษ์
เออ
เดี๋ยวพวกนี้นั่นจอดท้ายลูกเลยปะ พอละใช่ไหม
พอแล้วมันหอดตัวมันเลยได้ในกล้องนี่พอ
พอแล้วพอแล้วยายมัน พอ
พอมันสิบินก่อนเขาสิบ่ได้ โอ้อย่าพาไปได้คอยได้แน่นได้มันสิเบิ่งคือมันสิบินไปเนี่ย โซกโซกมันหมานเด้อมาพ่อของแท้โอ้ยมันสิบินแล้วโอ้
มันพญานั่นลงไปเด้
โอ้มันเลยบินโอ้ขี่แตกโอ้แม่เจ้า
บินไปแต่มันบินไปและแต่
บอกำลัง มึงอย่าจิกกูเด้ ว้าว Det var heldigvis på Zoom for oss også kan må se horgon. อย่าบอกว่ารถต่ำบ่หรือเป็นหยังบ่ หล่อนหรือว่าอัน เป็นอะไรนี่ โอ้ยเบิ่งคือสิบ่มีแฮงแต่พอไง
ไปละไปละ